ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าพระบิดา ความวิตกกังวลนั้นอยู่ตรงกันข้ามกับการวางใจ ความจริงแล้วพระองค์ทราบถึงความต้องการของลูก ลูกขอทิ้งความกังวลโดยวางใจในพระองค์ ลูกมั่นใจว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ดูแลชีวิตของลูก ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ลูกขอยกความกังวลใจในทุกเรื่องที่มีไว้กับพระองค์ ขอยกให้พระองค์เป็นผู้จัดการในทุกปัญหา ขอเชื่อและวางใจว่า เมื่ออยู่ในมืออยู่ในเวลาของพระองค์แล้ว ลูกจะรับสติปัญญาจากพระองค์ ในการจัดการกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้ ลูกเชื่อว่าพระองค์กำลังทำบางสิ่งเพื่อลูก ลูกขอบคุณสันติสุขของพระองค์ที่ครอบครองใจของลูก อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1